สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้คุณครูปัทมาธีระทวีสุขนะคะ จะมาต่อเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังตอนที่สองค่ะ สำหรับวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังตอนที่สองนี้นะคะ เราจะเอางานในตอนที่หนึ่งนะคะ มาทำต่อเนื่องในตอนที่สองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเมื่อตอนที่หนึ่งนะคะ ครูได้ให้นักเรียนหาชื่อตัวละครทั้งหมด เก้า ตัวละครด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะมาเฉลยชื่อตัวละครทุกตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่ท้าวยศวิมลนะคะ นางจันเทวีค่ะ อันนี้คือแม่ของพระสัง ท้าวยศวิมลก็คือพ่อของพระสังนะคะ นางจันทาเทวีค่ะ พระสนมนะคะ แต่ว่าเป็นตัวอิจฉาของเรื่องค่ะ และก็พระสัง หอยสัง หอยนี่ก็คือที่พระสังซ่อนตัวอยู่นะคะ ไก่ป่าค่ะ ซึ่งเป็นเทวดาปลอมตัวมานะคะ ตายายค่ะ แม่ของพระสังไปอาศัยตายายอยู่ในป่านะคะ โหนหลวงค่ะ โหนหลวงก็คือได้รับสินบนจากนางจันทาเทวีนะคะ ให้ทำนายว่าแม่พระสังและก็พระสังเนี่ยเป็นกาลกินีให้ไล่ออกจากเมืองยศวิมลไปนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ทหารค่ะ ทหารก็เป็นคนพานางจันเทวีแล้วก็หอยสังในขณะนั้นนะคะ ออกไปนอกเมือง เพื่อจะฆ่าให้ตาย แต่ด้วยความที่มีใจเมตตาก็เลยไม่ฆ่านะคะ ปล่อยทิ้งไว้ในป่านะคะ แล้วก็ไปเจอสองตายายนั่นเองค่ะ ต่อไปครูให้นักเรียนนะคะ เมื่อตอนที่แล้วครูให้นักเรียนบอกสถานที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งมีสถานที่สำคัญอยู่สามสถานที่ด้วยกันนะคะ เริ่มจากต้นเรื่องเลยนะคะ ก็คือเมืองยศวิมลค่ะ เมืองเมืองนี้นะคะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือเป็นเมืองที่พ่อและแม่และก็พระสนมเนี่ยโหนหลวงแล้วก็ทหารอยู่ที่เมืองนี้ แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น ทำให้แม่และก็พระสังเนี่ยจะต้องโดนเนรเทศออกมานอกเมืองค่ะ สถานที่ที่สองนะคะก็คือป่าค่ะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็เกิดจากที่หลังจากสองแม่ลูกนะคะ โดนขับไล่ออกมาจากเมืองยศวิมลก็โดนทิ้งอยู่ในป่า ก็ต้องเดินและเหเร่ร่อนอยู่ในป่าค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะก็คือกระท่อมยายตาหรือกระท่อมของตากับยายนั่นเองค่ะ หลังจากที่แม่ของพระสังเนี่ยเดินอยู่ในป่านะคะ ก็ไปเจอกระท่อมหลังหนึ่งอยู่ในป่า ก็เป็นกระท่อมของตายายก็ขออาศัยอยู่กับตายายนั่นเองค่ะ ก็จะมีสถานที่อยู่ทั้งหมดสามสถานที่สำคัญสำคัญด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะครูมีเหตุการณ์มาให้นักเรียนทั้งหมดเจ็ดเหตุการณ์ค่ะครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย เรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบให้ครูหน่อยนะคะแล้วครูก็ขึ้นเหตุการณ์ที่หนึ่งมาให้นะคะส่วนเหตุการณ์ที่สองถึงเหตุการณ์ที่เจ็ดก็ให้นักเรียนเป็นคนเรียงลำดับให้ครูนะคะแล้วครูก็มาเฉลยในตอนนี้ค่ะตอนที่สองนี่นะคะเหตุการณ์ที่สองอ่าเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์แรกเลยนะคะคือท้าวยศวิมลเจ้าเมืองยศวิมลเนี่ยมีมเหสีสององค์ด้วยกัน ชื่อนางจันเทวีแล้วก็นางจันทาเทวีนะคะ เหตุการณ์ที่สองค่ะนางจันเทวีเนี่ยคลอดบุตรออกมาเป็นหอยสังเหตุการณ์ที่สามนะคะโหรทำนายว่านางจันเทวีและหอยสังเนี่ยเป็นกาลกินีค่ะให้กับขับไล่ออกไปจากเมืองค่ะเหตุการณ์ที่สี่อยู่ข้างล่างนี่นะคะทหารค่ะถูกสั่งให้พานางจันเทวีและก็หอยสังเนี่ยมาฆ่านะคะแต่ว่าไม่ฆ่าค่ะเมตตาไว้ชีวิต เหตุการณ์ที่ห้าค่ะนางจันเทวีหลงอยู่ในป่าค่ะจนได้มาอาศัยอยู่กับตายายนะคะ และเหตุการณ์ที่หกค่ะเทวดาปลอมเป็นไก่ป่าค่ะมากินข้าวของนางจันเทวีพระสังก็จึงออกมาไล่ค่ะและเหตุการณ์สุดท้ายของเรื่องนะคะนางจันเทวีทุบหอยสังจนแตกค่ะ และก็เลยได้พบกับพระสังซึ่งเป็นคนนะคะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแม่ลูกค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องสุดท้ายที่ครูทิ้งไว้เมื่อตอนที่หนึ่งนะคะครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบอกข้อคิดของเรื่องนี้มาหน่อยนะคะซึ่งเป็นข้อคิดดีๆที่ได้จากเรื่องนี้นะคะเป็นการเขียนแบบแสดงความคิดเห็นค่ะสำหรับความคิดเห็นของครูกับเรื่องนี้นะคะก็คือให้ข้อคิดเกี่ยวกับความกตัญญูของลูกที่มีต่อแม่ค่ะขณะตัวเองหลบซ่อนตัวอยู่ในหอยนะคะทนไม่ได้ค่ะเห็นไก่ป่ามากินข้าวของแม่ก็ต้องออกมาไล่นะคะ แล้วความคิดเห็นของครูอีกเรื่องหนึ่งก็คือความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั่นเองค่ะก็คือนางจันเทวีเนี่ยไม่ว่าลูกจะคลอดออกมาเป็นลักษณะใดก็ตามไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือเปล่าแม้กระทั่งเป็นหอยนิ่งๆนะคะก็ยังรักลูกนะคะร่ำไห้อยากเจออยากกอดลูกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ข้อคิดของครูก็ได้ประมาณสองข้อใหญ่ๆเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทันการเฉลยของครูในตอนที่สองหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำเฉลยทั้งหมดของตอนที่หนึ่งนะคะ ไปทำงานในตอนที่สองต่อค่ะทีนี้มาดูใบงานของนักเรียนค่ะหลังจากที่นักเรียนทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยใบงานของนักเรียนจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือใบงานของนักเรียนนะคะที่ครูสั่งไว้เมื่อตอนที่หนึ่งค่ะก็หลังจากที่เฉลยแล้วนะคะนักเรียนก็ตรวจสอบว่าชื่อเรื่องถูกต้องหรือเปล่าตัวละครชื่อตรงกันไหมนะคะมีตัวละครตัวอื่นอีกหรือเปล่านักเรียนก็สามารถเพิ่มข้อสิบข้อสิบเอ็ดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนักเรียนมีที่ไหนที่มากกว่าสถานสามสถานที่นี้หรือเปล่าก็ใส่ข้อสี่ข้อห้ามาได้นะคะไม่ว่ากันค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะเหตุการณ์อันนี้นะคะครูก็ได้เฉลยไปเมื่อแฟ้ม เฟรมภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ทั้งเจ็ดเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นใจความสำคัญของเรื่องทั้งนั้นเลยค่ะและข้อห้านะคะเป็นข้อคิดที่ได้จากเรื่องนักเรียนอาจจะมีข้อคิดที่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะข้อคิดอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงบวกค่ะนะคะเชิงบวกก็คือเป็นข้อคิดดีๆนะคะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะนะคะทีนี้ สิ่งที่นักเรียนเขียนไปในใบงานเขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าแผนภาพโครงเรื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแผนภาพโครงเรื่องที่นักเรียนทำใบงานเมื่อตอนที่หนึ่งนะคะมาต่อกันในตอนที่สองนี้ค่ะไปดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแผนภาพโครงเรื่องนี้นะคะเอามาเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะนักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะโอ้ต้องยากแน่ๆเลยครูไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเราไปดูแบบฟอร์มของแผนภาพความคิดกันค่ะ นี่เลยค่ะแผนภาพความคิดนะคะอันนี้ยังไม่เข้าเรื่องนะคะเป็นแผนภาพความคิดที่แบบว่าเออเป็นมาตรฐานว่ามันจะต้องมีหลักๆอะไรในแผนภาพความคิดบ้างนะคะเริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะคะมันจะต้องมีชื่อตัวละครค่ะ ข้อสองมันก็ต้องมีฉากหรือสถานที่เกิดเหตุค่ะ ข้อสามจะต้องมีปัญหาหรือสาเหตุของเรื่องค่ะ ข้อสี่มันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเขาเรียกว่าใจความสำคัญหรือประเด็นสำคัญของเรื่องค่ะ และข้อห้านะคะมันจะต้องมีข้อคิดของเรื่องค่ะอ่ะอันนี้ เราก็จะรู้แล้วนะคะว่าแผนภาพความคิดเนี่ยมันจะมีรายละเอียดประมาณห้าข้อแบบนี้นะคะเอาไปดูเรื่องสังทองค่ะว่าแผนภาพความคิดของสังทองจะเป็นเช่นไรไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเออเชิญชวนให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดตอนที่สองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะแผนภาพความคิดเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะเดี๋ยวครูจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะให้ในไลน์กลุ่ม ผู้ปกครองป ห้า อีกทีหนึ่งนะคะก็คือ ไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยก็จะมีรูปร่างคล้ายแบบนี้เลยนะคะนักเรียนก็ไปเขียนเพิ่ม นะคะในสิ่งที่นักเรียนทำใบงานไปแล้วเมื่อตอนที่หนึ่งนะคะเขียนใส่ลงไปในกรอบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวละครสถานที่เกิดเหตุนักเรียนรู้หมดแล้วนะคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องและก็เหตุการณ์ทั้งเจ็ดเหตุการณ์นั้นนะคะนักเรียนเอาใส่ลงไปด้วยนะคะ นะคะอย่าลืมนะคะว่า นักเรียนจะต้อง ทำให้มันเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะคะ ชื่อเรื่องนักเรียนใส่ไปเลยนะคะว่าเรื่องอะไรคะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนักเรียนก็เขียนลงไปให้เรียบร้อย ชื่อตัวละครมีเก้าตัวนักเรียนก็ใส่ใส่ใส่ไปให้เรียบร้อยบริหารกระดาษให้มัน สวยงามนะคะ นักเรียนอาจจะใช้กระดาษ เอ สี่ ขาวๆ สี่เหลี่ยมขาวๆมาเลยก็ได้นะคะ ถ้ามีนะคะ หรือแนะนำค่ะ สมุดวาดเขียนค่ะ สมุดวาดเขียนนะคะ มีกันหรือเปล่าเอ่ย สมุดวาดเขียน ที่เป็นเล่มใหญ่ๆนั่นนะคะ ใช้ทั้งหน้าเลยค่ะ ที่เป็นเล่มใหญ่ๆ ใช้ทั้งหน้าเลยนะคะ สมุดวาดเขียนแนะนำค่ะ แล้วนักเรียนจะมีพื้นที่ในการตกแต่งชิ้นงานได้งามมากๆค่ะ เพราะว่าอะไรคะ สีแดงตรงนี้เลยค่ะ ครูบอกว่า ให้นักเรียนเขียนชื่อสกุลนักเรียนนะคะ ดูนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ ครูเน้นย้ำนะคะ เขียนชื่อสกุลนักเรียนนะคะ และก็ตกแต่งผลงานให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีนะคะ นักเรียนทำมาให้เต็มที่เลยค่ะ อ้อลืมไปข้อสุดท้ายปัญหาค่ะ ปัญหา ซึ่งปัญหาตัวนี้คุณครูได้เขียนลงไปให้แล้วนะคะ ปัญหาของเรื่องก็คือ นางจันเทวีคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังนั่นเองค่ะ มันก็เลยมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในเรื่องนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้ก็จะไม่รู้ปัญหาของเรื่องก็ต้องมาคิดเองนะคะอ่ะคนที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกับการทำงานวันนี้ตอนที่สองค่ะ เราไปดูต่อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะ ต่างโรงเรียนค่ะ อันนี้เขาทำเกี่ยวกับ ประพาสนะคะ ประพาสธารทองแดงนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นวรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการเขียนแผนภาพความคิดของเขาเนี่ยก็จะมีการตกแต่งวาดรูปประดับประดาสวยงามโยงเส้นระบายสีนะคะ เขียนมาสวยงามตกแต่งเรียบร้อยนะคะ ได้ไปเลยเก้าคะแนนเห็นไหมคะอ่าไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูปัทมาเองนะคะ คุณครูทำเองค่ะ เมื่อประมาณช่วงกลางเดือนนะคะ ก็มีอบรมกับเขาเหมือนกันค่ะ นักเรียนเรียนออนไลน์ครูก็มีอบรมนะคะ ก็ได้ทำแผนภาพความคิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ผลงานของครูเองเป็นเกี่ยวกับภารกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เขาเรียกว่าพระราชกรณียกิจค่ะนะคะสำหรับพระมหากษัตริย์ต้องใช้คำนี้นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครูก็เลยเอามาตกแต่งระบายสีเขียนนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ ก็จะกลายเป็นแผนภาพความคิดผลงานของเราสวยๆแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็ไม่ได้ให้นักเรียนแบบทำโดยที่เอ่อส่งถ่ายรูปส่งถ่ายรูปส่งรู้สึกเหนื่อยจังเลยก็สำหรับ รางวัลนะคะสำหรับคนที่ตกแต่งรูปภาพหรือว่าแผนภาพความคิดนี้ได้สวยงามนะคะ เช่นวาดรูปมาสอดคล้องกับเรื่องนะมีใครมีฝีมือในการวาดรูปก็รูปวาดรูปหอยสังมาพระสังมาเมืองยศวิมลมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะวาดไก่ตาหรือไปดูในหนังสือวรรณคดีแล้วก็ลอกเลียนแบบรูปในเรื่องมานะคะ ไม่ว่ากันเลยค่ะตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ สามคนแรกค่ะ ที่หนึ่งที่สองที่สามรับไปเลยค่ะ ชุดดินสอสีไม้และสมุดนะคะ เล่มหนาค่ะ ชุดดินสอสีไม้และสมุดเล่มหนา สามรางวัลค่ะ ที่หนึ่งที่สองที่สามรับไปเลยค่ะนะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะ แสดงฝีมือให้เต็มที่เลยนะคะ ใครมีฝีมือในการวาดรูปวาดรูปค่ะ ใครมีฝีมือในการ ระบายสีก็ระบายสีค่ะนะคะ เดี๋ยวครูจะทิ้งไฟล์ พี ดี เอฟ แผนภาพความคิดเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเอาไว้ในไลน์กลุ่มนะคะ ใครจะปริ้นก็ปริ้นได้ค่ะ แต่การปริ้นของนักเรียนอาจจะเขียนไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นครูแนะนำให้ดูไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นตัวอย่าง และไปเอาสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่ๆมานะคะ สมุดวาดเขียนเล่มใหญ่ๆมา ใช้หนึ่งหน้าของสมุดวาดเขียนนั้นนะคะ แล้วลอกเลียนแบบแผนภาพความคิดในไฟล์ พี ดี เอฟ ลงไปค่ะ โดยใช้ดินสอนำก่อนนะคะ เผื่อผิดพลาดลบง่ายค่ะนะคะ อย่าลงปากกานะคะ วาดรูประบายสีให้เต็มที่ค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์ฝีมือศิลปะในวิชาภาษาไทยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตอนที่สองของเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังจากแผนภาพโครงเรื่องมาเป็นแผนภาพความคิดเพื่ออะไร เพื่อเป็นการสรุปใจความสำคัญของเรื่องรูปแบบหนึ่งค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปอ่านหนังสือหรือในเล่มหนาๆให้มันยืดยาวหรือไม่ต้องไปนั่งอ่านกลอนและแปลกลอนนะคะ เราสามารถดูแผนภาพโครงเรื่องเมื่อตอนที่หนึ่งและมาดูแผนภาพความคิดเมื่อตอนที่สองทำให้เราสามารถจับใจความของเรื่องสังทองได้ง่ายมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะครูจะปล่อยให้นักเรียนได้มีเวลาทำชิ้นงานนี้ขึ้นมานะคะ และถ่ายรูปส่งมาเลยค่ะอ้ออย่าลืมเขียนชื่อผลงานนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้รางวัลค่ะสำหรับคาบเรียนนี้คุณคงคุณครูคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคาบเรียนหน้าภาษาไทยป ห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ